ไอ้ที่ว่าทำได้ง่ายนั้นก็หมายถึง การที่เรานั้นได้ให้ทานไม่ได้ถูกบังคับมา ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้มาในทิศทั้งสี่แล้วมีใครบ้าง ถูกบังคับขู่เข็ญ ในการทำบุญ ไม่มี ญาติโยมได้มาบริจาคทาน บริจาควัตถุสิ่งของ ในงานนี้ ก็ไม่มีใครบังคับมาเช่นเดียวกัน ซึ่งในวันพรุ่งนี้ ทาง คณะสงฆ์จะได้นำพาพี่น้อง บ้านตูมเมืองบ้านเมืองบัวใหญ่ตลอดถึงพี่น้อง ที่มาในทิศทั้งสี่ ได้ทำบุญหาบุรพาจารย์ ของตัวเอง ทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบัน เรียกว่าทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับ เปตาชน ผู้ที่ล่วงลับดับจิตไป ในวันพรุ่งนี้เช้าวันที่ 10 ญาติโยม เราไม่ได้ไปทำวันสุดท้ายนะเพราะว่าวันสุดท้ายมีกิจกรรมหลายอย่างที่จะต้องทำ จึงทำในวันพรุ่งนี้ดังนั้น อาตมาภาพขอเป็นกระบอกเสียงประชาสัมพันธ์ บอกพี่น้อง ชาวบ้านตูมเมือง บ้านเมืองบัวใหญ่ ที่ อยู่ในเขตบริการ ของ สถานที่คือป่าช้า บ้านตูมเมืองเมืองบัวใหญ่ของเราในอดีต ที่เราเคยได้เผา ศพปู่ย่าตายายลูกหลานของเราในอดีต วันพรุ่งนี้เช้า จะมีการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับเปตาชนญาติที่เราเคยเผา ที่เราเคยฝัง อยู่ที่ป่าช้าแห่งนี้